เช้าวันจันทร์ก็ออกมาใส่บาตรเหมือนเดิมนะคะ พา พี่ถุงทอง พี่ตอมแตม เมื่อกี้ใครแวบๆใครแวบๆ บรรยากาศโดยรอบนะคะบรรยากาศโดยรอบนู่นพี่ตอมแตมกับพี่กระเปือกนู่นวิ่งไปแล้วลูก บรรยากาศยามเช้านะคะสดชื่นนะคะสดชื่นเมื่อกี้มีพี่ข้าวเหนียวไปไหนแล้วพี่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว เหนียวเอ้ย นู่นแสนรู้จริงๆนู่นนั่งรอนั่งรอรับพร พี่ถุงทอง ทองครับ เป็นแมวขาวมณีนะคะแต่คือว่าเลี้ยงแบบบ้านๆนะเนาะก็เลยทำให้ขนไม่ขาวจั๊วะเท่าไหร่ อันนี้ก็แมวโดนปล่อยเหมือนกัน เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆโน่นแม่ลูกคู่นู้นโน่น บรรยากาศดีมากนะคะบรรยากาศดีมาก เดี๋ยวรอหลวงพ่อมา แล้วก็รับพรด้วยกันนะเด็กๆ โน่นโน่นออกปีข้าวเหนียวโน่นโน่น อ้วนตุ๊บเลยทำมันแล้ว ข้าวเหนียวเอ้ยนี่เร็ว ข้าวเหนียว ทองครับไม่ลูก ทำไมลูกทำไม ไม่นั่งบนโต๊ะแล้วลูกไปรอรับพรแล้วลูกเร็ว ไปเดี๋ยวหลวงพ่อมาแล้วลูก พุงห้อยเลยลูกชาย หางงอนิดๆทองครับ <laughs> หมาแมวบ้านนี้เป็นหมาแมวโดนปล่อยทุกๆตัวนะคะ ก็จะมีบางตัวที่จะออกมาใส่บาตรด้วยกันทุกเช้า เนี่ยดูที่หลวงพ่อมายังหลวงพ่อมายัง มาแล้วหลวงพ่อมาแล้วนะคะจะมีมาสองตัวมากับหลวงพ่อด้วยชื่อพี่มอมกับพี่ปุ้ย ทองครับ โอ้โหดูจมูกดำมันยังไม่ได้แคะ ขี้มูกให้เลย ขอข้าวเหนียวกำลังกินหญ้า ข้าวเหนียวข้าวเปลือกถมเต็ม หมาแมวโดนปล่อยทุกตัวนะคะบ้านนี้ อยู่รวมกันได้นะคะหมาแมวบ้านนี้ถุงทองเป็นรอไปนอนบนโต๊ะไปลูกไปเดี๋ยวรับพร กับแม่นะลูก ลูกชาย ถุงทองครับ วิ่งเล่นกันแล้วโน่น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  แสบจริงๆนี่แหละค่ะบรรยากาศยามเช้า แล้วก็สายๆก็จะร้อนละ <laughs> แม่ลูกไปเล่นตรงนู้นแหละก็เปลือกกับตำเต็ม เห็นไก่ด้วยเห็นไก่ด้วยตรงองค์แดง ใครที่ดูคลิปนี้ขอให้ได้บุญนี้ด้วยกันกับ แม่นงนะคะ แม่นงก็ตั้งใจเอาบุญมาฝากนะคะแต่ถ่ายคลิป ตอนให้พร ไม่ได้นะคะเพราะว่าไม่มีขาตั้งกล้อง แม่นงตั้งใจเอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ สาธุสาธุนะคะ นั่งรอนั่งรอถุงทอง